ด้วยลักษณะงานของพี่เอกเวลานอนอาจจะไม่ได้ตรงการกินก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นมื้อดื่มแอลกอฮอล์ด้วยมันเลยทำให้พี่เอกเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังและเป็นหนักถึงขนาดที่มันขึ้นมากัดตรงกล่องเสียงลำคอพี่เอกครับทำให้เสียงเขาเพี้ยนเสียงแหบมีเสลดมีเสมหะจนต้องหยุดอาชีพนักร้องไปเลย
โห
ดังนั้นเนี่ยกรดไหลย้อน เป็นเรื่องของเด็กอนุบาลก็จริงแต่บางครั้งถ้าเราปล่อยให้มันเรื้อรังมันไม่ใช่โรคเด็กอนุบาลแล้วไงมันกลายเป็นโรคที่ทำลายอาชีพเราได้เลยนะเป็นโรคที่ทำลายสุขภาพเราได้เช่นกัน
ผมว่าน่าจะมีประมาณ 17 ปีต่ำๆเลยนะ ผมร้องเพลงกลางคืนมา ผมเลิกงานแล้วผมกินกินแล้วนอน
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ คลื่นไส้อาเจียน พอไม่มีเสียง มันหายใจไม่ออก หายใจไม่ทั่วท้อง แล้วก็กินข้าวไม่ได้ กินอะไรก็อ้วกออกมา น้ำหนักมันก็ร่วงไปเรื่อยๆ ถึงขั้นแบบเลือดออกตามไรฟันแล้วครับ แล้วก็น้ำลายฟูมปาก อันนี้กรดไหลย้อนน่าจะเป็นระยะ3นะ
ทางคุณเอกเนี่ยก็คือกินฮาชิมาครบทุกตัวเลยถูกไหมฮะ
ครับ
URD GRD PRD
ผมกินมาแค่เดือนเดียวอาการดีขึ้นเลยนะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆมันจะดีขึ้นตั้งแต่แบบ 3-4 วันแรกที่เรากินนะแล้วก็ที่พอคุณหมอแนะนำมาถ้าผมทานแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาการที่มันกัดของเสียงไม่มีแล้วครับตอนนี้ไม่เคยเป็นอีกเลยใช้เสียงได้ปกติตอนแรกผมคิดว่าผมจะกลับไปร้องเพลงไม่ได้แล้วถึงขั้นจะกลับไปอยู่เชียงใหม่แล้วนะก็ยังดีใจโทรมาบอกคุณหมอว่าตอนนี้ผมใช้เสียงได้ปกติแล้วอะไรเงี้ย
GRD Plus นะครับป้องกันการเป็นกรดไหลย้อนได้ดีมากๆเลยถ้ามีดีจริงนี่ผมไม่พกติดตัวแน่นอนฮะ